บ่
คันมึงได้นอนแล้วซ้ำมึงตายแล้วบักม่อนจังไดมึงสิไปหูเมียลง
อาจจะเป็น
รถห่านี่
แต่บ่ไปละ
จั่งใดค่อยมาบอกหนูจะกลับบ้านคือว่าจั่งซั้นกลับ
หาเงินดีกว่า
กระติกน้ำคือบ่เอาไป
ไปก็เสียเงินหลายซื่อๆ
หาเงินดีกว่า
ผู้ใดเข้าฝันมึงว่าหั่น
แม่นหยังนี่เอี้ย
อิหยัง
หาเงินดีกว่า
ท้อง
พูนผู้ใดเข้าฝันมันบอก
ผู้ใดเข้าฝันมึง
อืม หมาตัวใดมาเข้าฝันมึง
ฮะ
เอ้ยอกหักจากผู้ชายกับว่าจากเมียบ้านเอ้ย
อืม
อ่า
โอ้หาใส่อุ้ม
มันมักผู้ใดเรา
บ่มีดอก
ในใจของมันแหละเย่จักอยู่
ถ้ามันเกิดมีความฮักได้จั่งใดไชม่อนเป็นตาหงึด
มันแม่นเฮาไต่จิ้งหรีดมันคือได้กินได้จิ้งหรีดหลายๆ
เออแล่นตัว
นั่นตัวนึง
แม่แต่มันอยากอะไร
นี่เอาหัวไชม่อนนี่จิ้งหรีดยูดเข้าไปออกบ่ได้
น้ำเจ้าแม่นบ่ ขอชิมหน่อยเด้อ
ซิมแมงหยังไผพาซิมน้ำ เอากะทิขึ้นไปไว้ให้น้ำแน่มันนะ
ล้างแล้วบ่หน้าน่ะ
ส่งค่ารถลูกชายแหน่ลูกชาย
ฮะ ล้างหน้าไป
สิมาหาค่าน้ำเลย
ไชม่อน
อืม
ไปอาบน้ำแล้วไปนี่ไปยกล้างกันแล้ว
เอาหน้าบ่ให้ล้าง
ตรงหน้าเป็นสิวหนามาที่แรกหน้าบ่เป็นสิวหลายปานนี้
บักโอบ่
พูดลงมาเลย
ก็สิไปเมโสอยู่
ไปหาเขาจับมัน
ไปเมโสอิหยัง ภาษาเราล้างหน้าทำความสะอาดดีๆทานั่นทานี่มันก็เซาเท่านั้นตั่ว
กูก็เดี๋ยวหา เราเอหา เถอะ
ก็บ่เคยใช้ครีมนะ
ถือมาแล้วกูก็ใส่มาแล้วกูจะมัน
ว่าแต่ครีมก็ล้างหน้าให้สะอาด
ใช้แต่
มาเลยกับบันไดทางนี้
เช็ดหน้าให้มันสะอาด
ล้างทุกวันมันเปื่อยไปเองมัน
เช็ดเครื่องสำอางล้างโฟมล้างอะไรมันก็ใสมันก็หลุดออกเองนั่นตั่ว
เขาคือนั่นสตาร์ทรถเถอะบัด
นี่อั่น
มึงบ่ต้องมาเลยจงอาง
6 โมงแลงของมื้อใหม่ยังบ่ทันล้างอยู่หน้านั่น
พอเย็นนั่นอยู่นั่นเลยได้จงอาง
เก็บไว้ดีดี ไปกับ